House View ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าตลาดหุ้นอินเดียจะเจอแรงขายตลอดสัปดาห์ ทำให้ดัชนีปรับตัวลงรวมแล้วราว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดการพบกันระหว่างนายโมดีและทรัมป์ มีการตกลงว่าอินเดียจะนำเข้าพลังงานจากสหรัฐ ลดภาษีนำเข้า และวางเป้าหมายการลงทุนใน เอ ไอ Supply Chain ระหว่างกันมากถึง ห้าร้อย พันล้านเหรียญภายในปี สองพันสามสิบ คาดว่าจะสนับสนุนความมั่นใจในภาคธุรกิจในการลงทุนอินเดีย ซึ่งเป็นบวกต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในอินเดียในภาพรวมค่ะ ในส่วนของตลาดเมื่อวาน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้เงินเฟ้อผู้ผลิตสูงกว่าคาด หลังทรัมป์ลงนาม Reciprocal Tariff แต่ว่าจะเริ่มดำเนินการจริงในเดือนเมษายน คาดว่าเพื่อเป็นการเปิดช่องให้ประเทศอื่นเข้ามาเจรจา โดย sector ที่ปรับตัวเพิ่มมากที่สุดคือ Materials บวก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ Consumer Discretionary บวก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปี ปรับตัวลดลง สิบ basis point สู่ระดับ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อผู้ผลิต พี พี ไอ ของสหรัฐปรับเพิ่มสูงกว่าคาดในเดือนมกราคม บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month มากกว่าคาดที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยสะท้อนภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐที่ยังคงตึงตัว โดยตัวเลขรายปีปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นิวยอร์กเฟดรายงานอัตราการผิดนัดชำระหนี้ของคนอเมริกันบวก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ ห้า ปี โดยอัตราการผิดนัดชำระหนี้ในกลุ่มรถยนต์ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และบัตรเครดิตที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ชี้ว่าการบริโภคอาจชะลอลง โดยได้แรงกดดันเพิ่มเติมจากการที่ชาวอเมริกันต้องกลับมาจ่าย Student Loan อีกครั้งใน คิว สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แหล่งข่าวเผยว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังทบทวนกฎหมาย Chips Act ซึ่งอาจมีการเลื่อนการจ่ายเงินอุดหนุนให้กับบริษัทเซมิคอนดักเตอร์บางส่วนที่กำลังจะมาถึง เนื่องจากทางรัฐบาลไม่พอใจกับการที่บริษัทได้รับเงินอุดหนุนภายใต้กฎหมายนี้ ไปประกาศขยายกิจการในต่างประเทศ โดยรายละเอียดยังไม่ชัดเจนค่ะ